Is that the target?
Box twenty-three.
Hands up! But I'm the wrong man.
การโจรกรรมครั้งยิ่งใหญ่กำลังจะเริ่มต้นขึ้นใน HYPNOTIC กับปริศนาครั้งมหึมาครั้งใหม่ที่กำลังจะอุบัติขึ้นเมื่อนักสืบหนุ่มต้องเข้าไปพัวพันกับคดีปริศนาในการโจรกรรมที่มีการควบคุมด้วยคำสั่งจิตพร้อมทั้งยังต้องปฏิบัติภารกิจตามหาลูกสาวที่หายตัวไปอย่างลึกลับ
It's very hot today. It's like a furnace.
There's a safe deposit box.
Is that the target?
Box twenty-three.
สำหรับ HYPNOTIC นั้นจะเล่าถึงนักสืบหนุ่มอย่างแดนนี่ที่ต้องรับมือกับคดีปล้นธนาคารครั้งใหญ่ แต่ระหว่างการตามล่าคนร้ายนั้นเขาพบว่าตัวเองกำลังตกหลุมพรางของการสะกดจิตส่งผลทำให้ทุกย่างก้าวในการปฏิบัติงานในครั้งนี้เป็นไปได้ทั้งความจริงและกลลวงโดยมีไดอาน่าครูซหญิงสาวผู้เชี่ยวชาญด้านการสะกดจิตมาช่วยเขาแกะรอยแผนการร้ายในครั้งนี้และชายปริศนาที่เข้ามาเกี่ยวพันกับการโจรกรรมและเป็นกุญแจที่สำคัญในการตามหาลูกสาวที่หายตัวไปงานนี้แดนนี่ต้องรับมือกับการเป็นทั้งผู้ล่าและผู้ถูกล่าพร้อมแลกทุกอย่างแม้จะต้องก้าวเข้าสู่โลกสะกดจิตที่อันตรายเหนือคาดคิดก็ตามโดยหนังจะเข้าฉายในบ้านเราวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคมนี้ครับ
What you're seeing isn't real!